คลิปนี้ครับ ใครที่ชอบใส่นาฬิกาหน้าปัดกลมน่าจะถูกใจกันนะครับ กับนี้ Huawei Watch GT ห้า นั่นเองครับ จริงๆในซีรีส์นี้ที่เปิดตัวมาล่าสุดเนี่ย มีรุ่น Pro อีกรุ่นหนึ่งนะ แต่ที่ดึงตัวนี้มารีวิวเนื่องจากราคาเขาอยู่ในหลักพันนะครับ มาพร้อมกับความทน สวยถึก ใส่ออกกำลังกายก็ได้ ใส่ออกงานก็ดี สำหรับ Huawei Watch จี ที เนี่ยนะครับเขาขึ้นชื่อมานานแล้วในเรื่องของความสวยงามนะครับถ้าเกิดใครชอบสไตล์เนี้ยก็จะรู้สึกว่าเขามาถึง gen ที่ ห้า ล่าสุดแล้วนะครับ แล้วก็ gen นี้มันจะมีความแตกต่างออกไป เพราะว่าเขามากับระบบปฏิบัติการ Harmony โอ เอส นะครับ แล้วก็ทางแบรนด์นะเขาลดความกังวลทุกอย่างเลย เพราะว่าใช้งานร่วมกันได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android สำหรับตัว Watch GT ห้า มาด้วยกัน สอง ไซส์ขนาดหน้าจอนะครับ ก็จะมีหน้าปัด สี่สิบเอ็ด กับหน้าปัด สี่สิบหก มิลนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นหน้าปัด สี่สิบหก มิลเนอะก็จะมีความใหญ่ขึ้นมานิดนึงสำหรับดีไซน์ของเขาเนอะตัวเรือนเนี่ยทำมาจากสแตนเลสก็จะมีความหนักนิดนึงถ้าเกิดเราใส่นะครับ การควบคุมมาด้วยกัน สอง ปุ่ม ก็จะมีปุ่มเม็ดมะยมนะครับ แล้วก็ปุ่มกดตรงนี้ซึ่งใช้งานแตกต่างกันครับสำหรับเม็ดมะยมเนี่ยนอกจากหมุนได้แล้วกดได้ด้วยพอกดเข้ามาจะมีหน้าต่างต่างๆนะครับ ซึ่งนี่ยืดยุบได้หมุนนะครับเป็นลูกเล่น ดีนะ รู้สึกว่าการตอบสนองคือทันใจมากเลยนะครับ ไม่หน่วงไม่อะไรเลย แล้วก็เราสามารถเลื่อนอย่างเงี้ยเห็นปะมันไปตามนิ้วของเราเลยนะครับ หน้าปัดของเขาเนี่ยที่เห็นสีสดๆแบบนี้เป็นหน้าจอ AMOLED นะครับ สีสันก็เลยมีความสดใส แล้วก็ความสว่างก็ถือว่าเพียงพอนะ ใช้กลางแจ้งแล้วโอ้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ปุ่มกดด้านล่างก็จะเป็นการ control อีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นการออกกำลังกายแบบรวดเร็ว ซึ่งตรงนี้เราสามารถ set up ได้ว่าเราชอบออกกำลังกายในส่วนไหนนะครับ แล้วก็ add เข้ามา แล้วก็เลือกได้ในแบบเป็นแบบสั้นๆนะครับ เป็น shortcut นั่นเองนะ การออกกำลังกายเนี่ยมีให้เลือกหลากหลายนะครับ ซึ่งโอ๊ตมองว่ามันสะดวกมากๆสำหรับปุ่มนี้ครับ สายออกกำลังกายบางทีเราไม่ต้องไปกดหาให้มันวุ่นวายนะครับสำหรับหน้าตาหน้าปัดอันแรกนะครับ ก็จะมีหน้าปัดที่เราสามารถเลือกได้ กดค้างเอาไว้ เลือกหน้าปัดอื่นๆที่เรา add เพิ่มเข้ามาก็ได้นะครับอ่ะหน้าปัดอีกอันนึงที่โอ๊ตอยากจะให้ดูก็คืออันนี้ครับ เป็นรูปหมีแพนด้านะครับ ไม่ได้ความน่ารักอย่างเดียวนะ จริงๆเนี่ยเขาเป็นการแสดงอารมณ์ของเราในช่วงเวลานั้นๆด้วย คือมีการวัดความเครียดนั่นเองนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ของเขาที่มีมาให้เนาะ วัดอารมณ์ของเราได้ด้วย ซึ่งน่ารักดี ถ้าเกิดเราเครียดเนี่ยสีก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ก็ด้านล่างเนี่ยถ้าเกิดเราฟังเพลงอยู่นะครับ หรือดู YouTube อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีการควบคุมตรงได้ที่ตรงนี้เหมือนกัน ก็คือ play pause นะครับ เลื่อนไปอันถัดไปอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเลื่อนได้เช่นเดียวกัน สำหรับการเลื่อนไปทางด้านขวา จะมีหน้าแดชบอร์ดที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของเราแล้วก็การเผาผลาญแคลอรี่ เลื่อนมาอารมณ์นะครับ ก็จะมีการแสดงเป็นกราฟเช่นเดียวกัน แล้วก็อันนี้หน้านี้เอามองว่าเป็นประโยชน์มากๆนะครับ เพราะว่าวัดได้ หก อย่างด้วยกัน หก อย่างนี้ก็จะเป็นขั้นพื้นฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบัตรนะครับ หรือว่าออกซิเจนในเลือดนะครับ แล้วก็อันนี้การนอนนะครับ ว่านอนของเราเป็นยังไงคุณภาพเป็นยังไง เลื่อนดูได้นะครับ เห็นปะสีสันสดใสแล้วก็ตารางเนี่ยก็แสดงผลได้แบบง่ายๆเลยรองรับภาษาไทยด้วย อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ นี่การหายใจนะครับ ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าอยากจะผ่อนคลายระหว่างวันเครียดก็ฝึกตรงนี้ได้ คือมันกดได้เร็วๆที่หน้านี้นะครับเราก็เลยชอบมันมาหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการหายใจเช่นเดียวกันนะครับ ฝึกสมดุลการหายใจนะ แล้วก็สุดท้ายอันนี้โอ๊ตมองว่าเป็นประโยชน์เหมือนกัน ช่วงหลังโอ๊ตเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ย โอ๊ตก็จะไม่ได้ใช้ประหลอดสักเท่าไหร่ครับ เพราะใช้นาฬิกาเนี่ยแหละในการวัด ก็เป็นการวัดอุณหภูมิบนพื้นผิวแขนของเราที่เราใส่อยู่นะครับว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ ส่วนนี้เป็นไม่มีอะไรมากครับ เป็น dashboard เกี่ยวกับการออกกำลังกายของเรา การเคลื่อนไหว การพักผ่อนของเรานะครับ มันก็จะขึ้นเป็นหน้าต่างเหมือนลูกโป่งเล็กๆนะครับ ถ้าเกิดทำตามเป้าหมาย ตัวสีก็จะทึบทั้งลูกโป่งของเรานะครับ มันจะมี สาม อันด้วยกัน การพักผ่อน การผ่อนคลายอะไรแบบนี้นะ อ่ะ อื่นๆ มีในเรื่องของ calendar การควบคุมเพลง การโทรออกรับสายนะครับ แล้วก็การออกกำลังกายเนาะ อันนี้เป็น basic พื้นฐาน ในเรื่องข้างขึ้นข้างแรมก็สามารถดูได้นะครับ ตัวสายนะครับ อันนี้เป็นตัวเรือนสีฟ้านะครับ เห็นไหมหน้าปัดก็จะเป็นสีฟ้า สายก็เป็นสีเดียวกัน ซึ่งเขามีตัวเลือกอีกสองสีนะ ก็คือสีดำกับสีน้ำตาลนะครับ ก็เป็นสีที่ติดมากับการแกะกล่องเลย สายเนี่ยที่โอ๊ตได้มานะเห็นไหม มันจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นยางผสมกับไนล่อนถักนะครับ เรื่องสายเนี่ยถ้าเกิดใครรู้สึกว่าไม่ชอบสายที่แถมมานะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้ง่ายๆเลยนะ วิธีแกะสายเห็นไหมครับ จะมีปุ่มกดอยู่ ซึ่งก่อนหน้านี้เราจะกังวลว่าแกะสายยากหรือเปล่า แค่กดครับ นี่ก็ถอดออกมาได้เลย เปลี่ยนได้ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็สายเนี่ยทาง Huawei มีจำหน่ายแยกนะครับ มีให้เลือกหลากหลายเลย สายที่เหมาะกับการออกกำลังกายก็มีให้เลือกนะครับ หรือสายสแตนเลสเลยก็สามารถไปหาซื้อได้ ไม่ต้องไปตามหาแบบวุ่นวายนะครับ มีให้เลือกเลยอ่าสำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะครับ โอ๊ตเนี่ยไลฟ์สไตล์แชร์ก่อนแล้วกันว่าเป็นคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำ ก่อนหน้านี้มีการเข้ายิมแต่ช่วงหลังโอ๊ตไปบ้ากับการตีแบตซะเยอะ ซึ่งการใส่นาฬิกาเรือนนี้ตีแบตเนี่ยอย่างน้อยวันต่อวันประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ ก็มีการตรวจจับแบบต่อเนื่องเลย รวมถึงระหว่างวันเราก็มีการก้าวเดินใส่นอนด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมาแชร์ feeling แล้วก็ความรู้สึกหลังจากใช้งานเขามาเป็นระยะเวลา หนึ่ง สัปดาห์ให้ฟังก็แล้วกันนะครับเอามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเกี่ยวกับการออกกำลังกายกันก่อน สิ่งหนึ่งเลยที่คนออกกำลังกายอย่างโอ๊ต concern นะครับนั่นก็คือแอปพลิเคชันจะต้องอ่านง่ายนะครับเข้าใจง่ายแล้วก็รองรับภาษาไทยเพราะเราเป็นคนไทยนะครับหน้าแรกของแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับชื่อแอปพลิเคชันว่า Huawei Health นะครับพอเข้ามาแล้วก็แสดงผลแบบนี้มีสัญลักษณ์นะครับแล้วก็มีตัวหนังสือภาษาไทยที่เข้าใจง่ายครับอันแรกตรงนี้หน้าแรกนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับการ burn แคลอรี่การวิ่งนะครับรวมถึงการขยับร่างกายของเรานะครับแสดงผลได้สองรูปแบบรูปแบบแรกก็จะเป็นลักษณะนี่โค้งๆแบบนี้นะครับเป็นวงกลมนะครับเป็น stat แบบวงกลมหรือจะเป็นแบบลูกโป่งที่แสดงผลในนาฬิกาที่โอ๊ตให้ดูเมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะครับหน้านี้ก็จะแสดงผลเกี่ยวกับการนอนการก้าวนะครับรวมถึงภาวะทางอารมณ์ของเราซึ่งด้านล่างเห็นไหมมันมีอีกมากมายนะครับการฝึกหายใจการใช้ดนตรีคลายเครียดอะไรก็แล้วแต่แต่ที่เราโฟกัสเน้นๆเลยก็จะเป็นในเรื่องของสุขภาพครับหนึ่งเลยเราสามารถบันทึกการออกกำลังกายได้สามารถบันทึกน้ำหนักได้นะครับมี heart rate แสดงผลแล้วก็ การแสดงผลค่าพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นการนอนนะครับ เอส พี โอ ทู หรือว่าออกซิเจนในเลือด อุณหภูมิผิวหนังนะครับ แล้วก็ความดันโลหิต แต่ความดันโลหิตเนี่ยเหมือนจะเป็นฟีเจอร์หนึ่งที่ยังไม่รองรับกับนาฬิกาตัว Watch จี ที ห้า จะต้องมีอุปกรณ์อื่นๆที่รองรับใช้งานร่วมกันนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการอัปเกรดการใช้งานเบื้องต้นนะครับ เป็นการบันทึกเข้าไปเพิ่มเติมนั่นเองนะครับสำหรับการออกกำลังกายนั้นเนี่ยก็จะมีการเข้าคลาสในยิมจะเห็นได้ว่ากราฟเนี่ยขึ้นลงนะครับ แล้วก็จะแสดงหมดเลยไม่ว่าจะเป็นค่าเฉลี่ยของ heart rate หรือว่า heart rate สูงสุด การออกกำลังกายเข้มข้นนะครับ มีด้วยกัน ห้า stage ด้วยกันนะครับ ก็จะมีแบบ warm นะครับ แบบ aerobic anaerobic แล้วก็ วี โอ ทู max นะครับ จะเป็นการใช้ออกซิเจนในเลือดแบบสูงสุดเลย แบบเกินขีดจำกัดขึ้นไปนะครับ แต่ว่าการออกกำลังกายของโอ๊ตเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้มข้นถึงขนาดนั้นนะครับ จะเป็น anaerobic ซะมากกว่า กราฟก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ซึ่งถ้ารายละเอียดแบบ basic พื้นฐานก็สามารถอ่านได้ แล้วก็สามารถแชร์ต่อไปให้เพื่อนๆได้เช่นเดียวกันก็จะเป็นรูปภาพแบบนี้ ซึ่งหลายๆคนก็จะแชร์ลง Story ไอ จี อย่างเงี้ยว่าแบบเฮ้ยเราออกกำลังกายเรามี goal นะครับเป้าหมายวันนี้เราสำเร็จแล้วอะไรประมาณนี้อ่ะออกกำลังกายก็ถือว่าโอเคนะครับความแม่นยำโอ๊ตถือว่าให้อยู่ในระดับที่ดีเลยนะครับต่อมาการนอนนะครับการนอนก็เป็นสิ่งที่โอ๊ต concern นะครับเพราะว่าการนอนปัจจุบันเนี้ยบางคนนอนไม่พอตื่นมาแล้วเหนื่อยอะไรเงี้ยเราก็อยากรู้ว่าระหว่างที่เรานอนเนี่ยเราอยู่ใน stage การนอนแบบไหนนะครับก็จะมีการนอนแบบลึกแบบตื้นนะครับแล้วก็แบบ REM นะครับซึ่งเขาก็แสดงผลอ่านค่อนข้างง่ายนะครับแบบวงกลมก็มีให้ดูนะครับหรือจะเป็นแบบกราฟก็มีซึ่งตรงเนี้ยมีทั้งการเก็บข้อมูลเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีนะครับเป็นสัปดาห์ก็สามารถดูกราฟได้ แล้วก็เขาก็จะบอกคะแนนเฉลี่ยของเราเลยว่าการนอนเราเนี่ยเป็นยังไงมีตื่นกี่ครั้งการตื่นมีผลกับการนอนไหมให้คะแนนการนอนและที่โอ๊ต concern ตอนนี้คือ นอนอยู่จะหยุดหายใจไหมเพราะบางทีเราอาจจะเหนื่อยมาระหว่างวันแล้วเราก็กรนนะครับเขาก็สามารถวัดได้ซึ่งโอ๊ตอยู่ในเกณฑ์ปกติพอเราเข้าไปดู detail การหยุดหายใจระหว่างนอนนะครับก็จะแสดงผลเลยว่าเนี่ยอยู่ในระดับปกตินะไม่มีการหยุดหายใจนะครับที่ที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้อะไรแบบนี้นะครับซึ่งดีนะเพราะรู้สึกว่ามันสำคัญในยุคนี้จริงๆนะครับและนอกจากนี้การนอนยังมีเห็นไหมดนตรีให้เราฟังด้วยเพราะก็เพราะว่าเทรนด์ยุคหลังเพื่อให้เรานอนหลับง่ายขึ้นเราอาจจะต้องมีดนตรีเข้ามาช่วยนะครับเป็นเสียงธรรมชาติอะไรก็แล้วแต่นะก็สามารถกดเข้าไปฟังกดเข้าไปโหลดเพิ่มเติมได้นะครับมันเหมือนเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ แหละทำให้เราหลับสบายขึ้นหลับง่ายขึ้นฟังก่อนนอนอะไรแบบนี้อ่ะอันนี้เป็นในเรื่องของการนอนนะครับส่วนอื่นสุขภาวะทางจิตอุณหภูมิผิวหนังกดวัดไปเลยนะครับก็แสดงผลในหน้าแดชบอร์ดอ่ะต่อมาการออกกำลังกายนะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้คือเราซื้อนาฬิกาเนี่ยมันมีตัวช่วยในการช่วยออกกำลังกายด้วยนะครับอย่างอันนี้เองก็จะมีคลิปวิดีโอซึ่งการออกกำลังกายสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็จะเป็นการ warm แล้วก็การ stretching หรือก็การยืดเหยียดหลังออกกำลังกายอย่างการอบอุ่นร่างกายเราสามารถเข้าไปโหลดได้ฟรีนะครับแล้วก็เริ่มต้นใช้งานได้ มาเป็นคลิปเป็น interval นะครับ ก็คือจะมีเวลาบอกมีครั้งบอกทำตามไปด้วยแล้วเป็นภาษาไทยด้วย คือเราไม่ต้องซื้อแอป third party เลยนะ มันสะดวกดีนะครับ มันจบ ซึ่งมันฟรีอ่ะคุณผู้ชม มันลงทุนแค่นาฬิกาไม่ถึงหลักหมื่นอ่ะ ในช่วงหลักพันนะนะครับ แล้วก็มีอะไรแบบนี้มาให้ ถ้าเกิดแบบโปรเนี่ยอาจจะมีการซื้อเพิ่มเติมบ้างนะครับ อาจจะต้องไปหาดู ซึ่งดีนะ นอกจากการ stretching ยืดเหยียดแบบปกติแล้วนะครับ ก็จะมีโปรแกรมการเดินออกกำลังกาย การปั่นจักรยาน ตีกอล์ฟก็มีเช่นเดียวกันนะครับ แต่โอ๊ตไม่ได้เล่นกอล์ฟโอ๊ตขออนุญาตข้ามไป ต่อมาอันนี้จะเป็น goal ต่างๆนะครับอันนี้มันจะมีการเด้งขึ้นมาอยู่บ้างนะครับ เวลาเราออกกำลังกายก็จะมีขึ้นเหรียญขึ้นโลโก้อะไรมา ซึ่งก็เป็นการสนุกสนุกนะครับ ในระหว่างที่เราใช้งานเขาไป ส่วนอีกหน้าหนึ่งจะเป็นหน้าอุปกรณ์แสดงผลแบตเตอรี่ แล้วก็จะมีหน้าปัดให้เราสามารถเข้าไปเลือกเพิ่มเติมได้ หน้าปัดเยอะมาก หน้าปัดฟรีก็มีเยอะไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ หน้าปัดฟรีมีให้เลือกเยอะมากจริงๆ แล้วสวยมาก โอ้รู้สึกว่า Huawei Watch GT ห้า เนี่ยหน้าปัดเนี่ยเอาใช้แบบแนวสปอร์ตสปอร์ตลุยๆหน่อยเนอะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่เป็นสายหรูๆนะครับออกงานเนี่ยตัวนี้สามารถเป็นอ c เซสซอรี่หนึ่งที่เหมือนนาฬิกาหรูเรือนหนึ่งนะครับเห็นไหมหน้าปัดแบบเนี้ย เนี่ยติดตั้ง โหลดมาแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะแสดงผลละคือหน้าปัดจากสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้แค่เปลี่ยนสีเปลี่ยนรูปแบบเนี่ย ดูดีไปเลยเห็นปะ ดูเป็นนาฬิกาที่เหมือนแบบนักธุรกิจนะครับผู้บริหารใช้ได้เลยอะ่ะ คือดูเผินๆไม่รู้เลยนะว่าหลักพันเท่านั้นเองนะครับดูเป็นหลักหมื่น up ไปเลยนะครับแค่เปลี่ยนนาฬิกาเท่านั้นเองก็ชีวิตเปลี่ยนได้เลยนะครับอย่างที่บอกไปเยอะมากนะครับสามารถไปโหลดได้แล้วก็ถ้าเกิดซื้อหน้าปัดหนึ่งก็อยู่ประมาณสี่สิบกว่าบาทถึงเก้าสิบกว่าบาทนะครับไม่แพงเลยสามารถไปหาซื้อได้นะครับอื่นๆก็นี่จะเป็นในเรื่องอุปกรณ์เสริมอย่างที่บอกไปนะถ้าเกิดต้องการซื้อหน้านี้ก็สามารถซื้อได้เช่นเดียวกันกดเลือกซื้อได้เลยนะฮะแล้วก็แอป Gallery เป็นแอปพลิเคชันที่โหลดเพิ่มเติมก็จะมีแอปพื้นฐานที่เขามองว่าเหมาะกับเรานะครับสามารถโหลดได้มีเกมเบาๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแอปออกกำลังกายเห็นปะก็มีให้โหลดเช่นเดียวกันอ่าตรงนี้ก็สามารถเข้าไปโหลดติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับอย่างโอ๊ตเองก็โหลดตัว Camera Opus มานะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของตัวแอปนะครับ Petal นะครับในการนำทางอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วก็จะเป็นหน้าข้อมูลของเรานะครับเราก็สามารถไป add ต่างๆได้อันนี้เป็นแนะนำแอปพลิเคชันก่อนพูดเยอะนิดนึงนะแต่อยากให้เข้าใจว่าถ้าเกิดใช้จริงๆเนี่ยมันใช้ไม่ยากใช้อะไรได้บ้างนะครับถามว่าใช้มา Huawei Watch GT ห้า เชียร์ไหมนะครับส่วนตัวโอ๊ตก็เชียร์นะถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยใช้แบบโอ๊ตเลยเน้นพื้นฐานที่เขามีมาให้การวัดต่างๆนะครับมันโอเคละก็มันจะมีติดอยู่นิดหน่อยตรงที่ว่าแอปพลิเคชันต่างๆในแอป Gallery เนี่ยมันจะถามเรื่องความปลอดภัยขึ้นมาแต่ว่าถามว่ามันมีอะไรไหมจากที่โหลดมามันก็ไม่มีอะไรหรอกครับแต่ถ้าเกิดใคร concern รู้สึกว่าติดอยู่ในใจมันก็จะนิดนึงนะครับในเรื่องตรงนี้โดยรวมแล้วก็เป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งนะครับที่สวยถึกทนใส่ออกกำลังกายได้ใส่ไปงานพิธีได้นะครับคือมีเรือนเดียวมันจบเลยไม่ต้องเปลี่ยนหลายๆเรือนนะครับแค่เปลี่ยนหน้าปัดอารมณ์ก็เปลี่ยนนะครับแล้วก็การใช้งานต่างๆก็ที่ผ่านมาไม่มีปัญหาอะไรแอปพลิเคชันใช้ง่ายเนอะก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเดี๋ยวหาว่าเราจะอวยเขาเยอะนะครับก็ไปลองจับลองหาหรือว่าไปเล่นของจริงดูได้ที่หน้าช็อปนะครับกับ Huawei Watch GT ห้า หรือว่าถ้าใครอยาก advance อีกขั้นหนึ่งนะครับข้าม step ไปตัว Pro ก็น่าสนใจเหมือนกันนะแต่ว่าตัวนั้นก็จะราคาหมื่น up เลยเนาะอันนี้แค่ หก หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้หวังว่าคลิปนี้น่าจะตอบคำถามได้นะครับ นาฬิกาหน้าปัดกลมสวยดูดีเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าเกิดชอบกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วคลิปนี้ยังไงก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ